ริตา ริตาถือสายนะ ถือสายให้ฟังแล้วลูก โอ้ตายแล้ววันนี้ ตายยี่หลี รอคนสวยมาหลายวัน ป้าบ่ค่อยได้ไลฟ์สดจ้ะพี่น้องบ่ค่อยได้ไลฟ์สดบ่ค่อย มีเวลาได้ไลฟ์สดเลยช่วงเนี้ย เครื่องร้านบ่สำบายแน่เจ้าของก็บ่สำบายแน่ก็เลยบ่ได้ไลฟ์ อาเกียวบ่ได้มานำจิป้าอาเกียวไปกรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะอาเกียวไปขึ้นเครื่องกับแม่ค่ะ นาริตาจับให้ป้าอันนี้อะหนู นาริตา อาถือให้ป้าแป๊บนึงเร็วเนี่ย เร็วเร็วป้าจะตบยุงเลยอ่ะ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนคุยกับ FC รอ
ไม่
เอาเดี๋ยวป้าตบยุงก่อนตัวนึงดิคุยกับ FC รอ
ไม่หนูเล่นเกมดูมันจะได้
โอ้ย ให้กำลังโอ้ยป้าตกใจเบิด
ไปค่ะ
ให้กำลังใจอีลุงเคนกับป้าจะน้องนิตาขอบคุณค่ะ คือกันเลยป้าเจ็บข้ออันป้ากันมือขึ้นบ้านมือขึ้นก่อนในการ
ได้ ค่ะ
นอนเป็นไข่เลยพี่น้องเป็นไข่ นาริตาก็ดูแลป้าเพิ่นมา คนสวยอันเดียวทายเขากินก่อนจ้าเขาไม่ได้หอนๆอยู่ <laughs> ซื้อข้าวผัดเซเว่นมาให้จะสิกินหยังมันไม่แน่กิน สวัสดีค่ะ สาดแบตก่อน กาแฟคือเบิดไปค่ะปะ เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ นี่จ๋าจะไปเป็นสาวกรุงเทพแล้วจ้า ขอตัวก่อนนะจ้าเดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะ ตอนนี้จ๋าไปกรุงเทพค่ะ ทำไมป่ารับแล้วบ่าเนาะเปลี่ยนกันนอนแล้วบ่าเนี่ย คนสวยนอนเพนนอนผึ่งตื่นจ้ะ นี่แต่นอนผึ่งตื่น สวัสดีค่ะคุณอา เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ส่วนเอามาเล่นนะ มาเล่นลำลูกกาจ้า <laughs> จะอยู่เป็นสาวกรุงเทพเลยไหมคะนาริตายังค่ะ กลับบ้านก่อน มาตอนนี้น่าจะประมาณ 3-4 มื้อก็กลับแล้วจ้า ลูกเขาหอดโคราชแล้วมั้ย เพิ่งถึงโคราชค่ะ <laughs>
Daddy นะ กระดา กระดา กระดา
มาเที่ยวกี่วันคะ น่าจะกลับวันที่ 10นี่แหละค่ะ มา 3-4 วันค่ะคุณอา เดี๋ยวคอมันจะแตกลูก
มันจะตบอันนี้
ตบอะไรเหรอลูก
มันตบกัน
ว้ายมันลักกินของเหรอ รถก็ติด เออ พ่อหลวงกลับรถมาลงเลย ทำไมรถติดจังเลยเนี่ย ฮัลโหล รองเท้า ได้อยู่ รองเท้าผ้าใบก็รองเท้าสวยรองเท้านางฟ้ารองเท้านางเงือกคนเมืองเนี่ย ไปมาแล้วมั้นะ ไปอันเอารถมาแล้วอ่ะ อ๋อเออเออมันกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ จ้า ป้ากับลุงพาหลานไปกรุงเทพ แม่นจ้า วันนี้วันอาทิตย์รถติดมากจ้า
รถติดบ่น่ะ
เออเดี๋ยวนี้รถติดบางไรรถติดอีหลี
ว่าสิบ่มีรถบ่แม่น
แล้วดูกี่ กี่
เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถึงว่าตรงนี้บ่ครับ
มีห้องน้ำปะล่ะ
นี่
คือจังปวดเยี่ยวเนี่ยเดียวเนี่ย ขึ้นมอเตอร์เวย์บ่ลุง
ไม่สิฮอดไว้
ป้าจ๋า ป้าจ๋าป้าจ๋า ป้าจ๋า
จ๋า อะไรคะลูก
มาซื้อ
เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวป้าแจ๋วมัน ลงไหลซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนจ้า เดี๋ยวฮอดโตเกียวสิไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องใครคะ ช่องใครคะ
จ้า
ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาได้ให้ดูใหม่นะคะ